เวลาอันเข้าค่ายลูกเสือสิกูสิแกล้งมึงเวลามึงอาบน้ำยังสั่นจังสิ
สิกวนสิกวน
มึงมาเลยกูก็อีนี่เนาะ ปาคุยแลนใช่เลยมึงแกล้งหยังกูได้อย่างนี้สิ
<laughs>
กับบอกล้าแกล้งกูขึ้นที่ละเพราะว่ากูแห้งกว่า
คันหยาบมากก็ต้องหยาบกลับ
แม่นยังมึงขึ้นมาดิเกาไปเลยเดี๋ยวกูสิมุดเต้นมึงยังสั่นจังสิ
เนี่ ย
กูมั่งเต้นเลย
<laughs> เอ้ยแต่คลาสสิกนะเข้าค่ายลูกเสือ
แม่นมันมักเป็นเขาค่ายทำมาอหย่างยังสี่มันจะมักแบบว่าแก่งกระเทยเราเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอกเขาเฮี้ยเราก็เฮี้ยไปดิ
คลาสสิกอีหลีนะ เข้าค่ายธรรมะ อืม อืมแล้วก็เฮี้ยคืน
เออก็เฮี้ยคืนดิ ไม่เอาหรอกเรามันเป็นคนดีดีก็ถือข้าวแกงอยู่หันละ แม่นบ่ล่ะ
<laughs> แมนเพราะคุณครูก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้แบบสนใจเรื่องพวกนี้หรอกจริง
ใช่เหมือนฉันอย่างเงี้ยฉันทำงานบริษัทฉันไม่ชอบอันนี้ฉันมีปัญหากับคนนี้ฉันออกเลยอ่ะเหตุงานก็อยู่แต่เห็นหน้าอีนี่บ่ถือกันนี่สิ
ๆอืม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 
มือน่ะกูสิอื่นมือกูบ่มีความสุขหนึ่งสองสามกูย่างไปล่าออกแล้วก็ออกเลยจบ
แก้ที่เราเบาที่สุด
ใช่
จบที่เราไปเลย
แมน